เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆพอสบายสบาย อย่าให้เปลือกตาปิดสนิทเกินไปนะจ๊ะ เปลือกตา นิดๆนะจ๊ะ พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าผ่อนคลาย สบาย ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ทำใจให้โล่งๆว่างๆ กลวงๆอยู่ภายใน ใจไม่ให้ติดอะไรเลย ทั้งเรื่องคนสัตว์สิ่งของ เรื่องที่ผ่านมาในอดีต และเรื่องที่ยังมาไม่ถึงในอนาคต ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็ผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ ต้องผ่อนคลายนะลูกนะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจาก สะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ประมาณอยู่ในกลางท้องตรงนั้นนะจ๊ะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญทีเดียวเนี่ย ที่จะต้องนำใจกลับเข้ามาหยุดนิ่งอยู่ภายใน เพราะว่าเป็นตำแหน่งเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียวเนี่ย ที่ใจของท่านจะมาหยุด นิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ เมื่อท่านเบื่อหน่ายชีวิตการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ ท่านก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียว เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังช่างมันท่านนิ่ง ใจหยุดนิ่ง นิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ พอถูกศูนย์ก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน คือใจมันหลุดจากกายหยาบ จากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง แล้วก็ตกศูนย์คือเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆบังเกิดขึ้น อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะแล้วแต่กำลังบารมีที่ ไม่เท่ากัน บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ เป็นดวงใสๆเหมือนกับเพชรที่เจียระไนแล้วเนี่ย ไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัว สว่างเหมือน ดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน บังเกิดขึ้น ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ ธรรมนี้เป็นธรรมดวงแรก คือความบริสุทธิ์แรกของใจ ที่มาพร้อมกับความสุข ความบริสุทธิ์ สุขที่ไม่มีประมาณ ความบริสุทธิ์ของใจที่เกลี้ยงเกลา จาก อุปกิเลสทั้งหลายมลทินของใจ นิวรณ์ทั้งห้าหรือเรื่องโลกภายนอก ทิ้งหมดนิ่งใส บริสุทธิ์ แล้วใจทั้งการนิ่งอย่างเดียวในกลางดวงใสๆที่เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เป็นจุดเบื้องต้น ที่จะไปสู่ การหลุดพ้น เบื้องต้นในการที่บรรลุมรรคผลนิพพาน เบื้องต้นในการบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นิ่งตรงกลางดวงปฐมมรรค พอถูกส่วนใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ในเวลาเดียวกันดวงปฐมมรรคก็ขยายกว้างออกไป เป็นดวงธรรมที่ขยาย กว้าง ไปทุกทิศทุกทางเลย แล้วใจท่านก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ได้เห็นสิ่งที่มีอยู่แล้วภายใน ตั้งแต่ในกลางดวงปฐมมรรค ก็เข้าถึงดวงศีล ในกลางดวงศีลก็จะมีดวงสมาธิ กลางดวงสมาธิก็มี ดวงปัญญา กลางดวงปัญญาก็มีดวงวิมุตติ กลางดวงวิมุตติก็มีดวงวิมุตติญาณทัศนะ ผุดผ่านมาตรงกลางที่ใส สะอาดละเอียดบริสุทธิ์ เพิ่มขึ้นไปตามลำดับ ซ้อนๆกันอยู่ภายใน ที่เรียกว่าเห็นธรรมในธรรม ซ้อนๆกันอยู่ แล้วก็จะเข้าถึงกายภายใน ที่ซ้อนๆกันอยู่ภายใน เป็นชั้นๆเข้าไป ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด ซ้อนอยู่ในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ เห็นตัวเอง ซ้อนอยู่ ท่านก็นิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย แล้วก็เห็นเป็นชั้นๆอย่างนี้เข้าไป เห็นกายต่างๆที่ละเอียดประณีตเพิ่มขึ้น เป็นชีวิตภายในที่ละเอียดลุ่มลึกไปตามลำดับ ผ่านกายทิพย์พรหมรูปพรหมกระทั่งถึงกายธรรม กายธรรมโคตภู กายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอนาคามี กระทั่งถึงกายธรรมพระอรหันต์ หน้าตัก20 วาสูง20 วา เกศดอกบัวตูมใส บริสุทธิ์ ใสเกินความใสใดๆทั้งสิ้น งามไม่มีทิฏฐิเลย ทุกกายอยู่ในอริยบทของสมาธิ กายสุดท้ายคือกายที่หลุด พ้นจากกิเลสอาสวะ ที่พยายามมารบังคับบัญชาให้ เวียนว่ายแต่เกิดอยู่ในสังสารวัฏ เกิดแบบผู้ที่ ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลย แม้ รู้ว่าเรายังไม่รู้อะไรเลย ก็ยังไม่รู้วิธีทางที่จะหลุดจากความไม่รู้นี้ ไปสู่ความรู้แจ้ง เห็นจริง ในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นสรรพสัตว์ทั้งหลายจึงเวียนว่ายแต่เกิด อยู่ในสังสารวัฏ อย่างผู้ไม่รู้เนี่ย เหมือนเต่าตาบอดที่เวียนว่ายอยู่ในทะเล ก็จะมีแต่ความทุกข์ทรมานของชีวิต ได้เจอมรสุมของชีวิตในทุกๆรูปแบบ ตั้งแต่การเกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ปรารถนาสิ่งอะไรไม่ได้สิ่งนั้นเป็นต้น เพราะนั้นก็เกิดความโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจลำพิไรลำพันอะไรต่างๆเหล่านี้ แถมมีกฎแห่งกรรมบังคับบัญชาอีก จะทำอะไรนิดอะไรหน่อย ทั้งความคิดคำพูดการกระทำล้วนอยู่ ในกรอบวิชาของพญามารทั้งสิ้น จะเอากฎแห่งกรรมมาบังคับบัญชาเอาไว้ มีกฎแห่งไตรลักษณ์อีก คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นต้น แล้วก็กฎเกณฑ์ต่างๆอีกมากมายก่ายกอง เพราะฉะนั้นชีวิตในสังสารวัฏจึงเป็นทุกข์ อย่างยิ่ง แต่นั้นพอเบื่อหน่าย ใจก็ จะคลายความผูกพันยึดมั่นถือมั่น ในสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายดังกล่าว แล้วก็นิ่งอย่างเดียว จนกระทั่งเข้าถึง ดวงธรรมกายในกายและถึงกายธรรมอรหัตผล กายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และโดยพระมหากรุณา สงสารสรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านก็นำสิ่งที่ท่านได้รู้ได้เห็นนี้เนี่ย มาสั่งสอน แก่ มนุษย์เทวดาทั้งหลายผู้มีบุญ ตามกำลังแห่งบารมีที่ได้สั่งสมมา และก็มีผู้ได้ปฏิบัติตาม ได้บรรลุธรรมตามพระองค์ท่าน เป็นจำนวนมาก ตามกำลังแห่งบารมี ตั้งแต่เป็นพระอรหันต์ เป็นพระอนาคามี เป็นพระสกิทาคามีเป็นพระโสดาบัน เป็นโคตรภูบุคคล ที่มีพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งอยู่ภายในเห็นชัดใส แจ่มอยู่ตลอดเวลา ทั้งหลับตาลืมตาที่กลางกาย มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ น้อยลงมาก็เข้าถึง สมาบัติ8อรูปฌาน4อรูปฌาน4ไล่เรื่อยลงมาเลย จนกระทั่งมาเป็นกัลยาณชน ผู้มีศีลมีธรรมเป็นคนดีที่โลกต้องการ ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามกำลังแห่งคฤหัสถ์อย่างนั้น คำสั่งสอนพระองค์จึงเป็นประโยชน์สุขต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ให้ลูกทุกคนรวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ดังกล่าวนี้นะจ๊ะ แล้วก็ ตรึกนึกถึงดวงใสๆ คือนึก ภาพทางใจ เป็นดวงใสๆ หรือเพชรใสๆ หรือก้อนน้ำแข็งใสๆ ที่กลมรอบตัวนะจ๊ะ ไว้ที่กลางกายกลางท้องของเราจำง่ายๆ ค่อยๆนึกอย่างเบาๆ ไว้สบาย ทำใจให้ใสๆ เย็นๆ หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ ต้องเบาๆ ต้องนึกอย่างเบาๆ ผ่อนคลาย ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆ ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงคำภาวนา ดังออกไปจากในกลางท้องของเรา เหมือนเป็นเสียงที่มาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่ง อานุภาพอันไม่มีประมาณ ผ่านกลางกายของเรา กลางท้อง แล้วก็กลั่นกายวาจาใจของเราให้ใส ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ จนกระทั่งเป็นดวงใสๆ เกิดขึ้นอย่างนี้นะจ๊ะ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส อย่างสบายสบาย สัมมาอรหัง ภาวนาไปจนกว่า เราไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ อย่างสบายสบาย ให้ใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ใสๆ ใจเย็นๆ นะจ๊ะ ตั้งใจเย็นๆ อย่าไปตั้งใจจนเกินไป อย่าไปบีบไปเค้นไปเน้นภาพ นึกได้แค่ไหน อย่างสบายๆ ก็เอาแค่นั้นไปก่อนนะจ๊ะ ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร ค่อยๆประคองใจไป เรื่อยๆ อย่างสบายๆ ด้วยใจที่นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ หลับตาพริมๆ ปือๆตานิดๆ ต้องสบายนะลูกนะ ต้องผ่อนคลาย ทำใจนิ่งๆ อย่างนุ่มๆ เบาๆ ต้องเบาๆ ต้องผ่อนคลายกว่านี้อีก ต้องสบายสบาย ต้องใจใสๆ ตั้งใจเย็นๆ ค่อยๆนึกไปด้วยอารมณ์สบาย อย่างสม่ำเสมอ ไม่เผลอไปคิดเรื่องอื่น แต่ถ้าเผลอก็ไม่เป็นไร ให้กลับมาใหม่ ค่อยๆนึกไปอย่างเบาๆ ต้องเบาๆ ต้องผ่อนคลาย ทั้งร่างกาย และก็จิตใจนะจ๊ะ ถ้าเราผ่อนคลายได้เนี่ย กายก็รู้สึกเบา ตัวก็จะโล่ง โปร่งกลวงภายใน แล้วก็จะขยายออกไปเนี่ย รู้สึกว่าร่างกายขยาย พองโตไปเรื่อยๆ ใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ซึ่งเป็นที่โล่งๆว่างๆ เหมือนกลางอวกาศโล่งๆ กลางอวกาศโล่งๆ ใจจะเคลื่อนเข้าไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ ผ่านทุกสิ่ง ที่ผุดผ่านมาในกลางกาย ในกลางที่โล่งๆว่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดวงใสๆ จะเป็นแสงสว่างก็ดี จะเป็นดวงใสๆก็ดี จะเป็นองค์พระใสๆก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผุดผ่านมาในกลางกายเนี่ย ใจเราจะแล่นผ่านไป เป็นแนวดิ่ง ตรงไปเลย อย่างนุ่มๆ เบาๆ สบาย ผ่อนคลาย ใจใสๆ ใจเย็นๆ ประคองใจกันไปอย่างนี้นะลูกนะ ก็ให้ใจนิ่งๆ นุ่มๆไปเรื่อยๆ